สวัสดีจ้า ผู้จัดการบ้านครัวอิตาเลียโนจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ด ต้มไก่ซดน้ำร้อนๆเนาะมื้อนี้เนาะต้มไก่ซดน้ำโกกๆมื้อนี้ ครัวบ้านๆสไตล์คนเมืองนอกเนาะ อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังค่ะตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปแล้วเกลือมะขามเปียกสิต้มใส่บักขามเปียกเนาะถ้ามันบ่เปรี้ยวเฮาก็สิใส่บักนาว ใส่บักนาวลงไปอีก เตรียมไว้พร้อมแล้วน้ำเดือดๆเฮาจังสิใส่ไก่ลงไปเนาะอันนี้น้ำเริ่มก็จะเดือดแล้วนี่น้ำก็ได้ น้ำเดือดแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลย เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อ ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปนี่ น้ำเดือดๆแล้วใส่ไก่ลงไปซะก่อน เดี๋ยวเราจังสิใส่ปรุงรสเนาะให้มันต้มคักๆพุ่นละ นี่ จังสิใส่ ไก่ลงไปซะก่อนอันดับแรก บักขามมาใส่ลงไปแล้วถ้ามันบ่เปรี้ยวเราจังใส่น้ำบักนาวตื้มลงไปอีกเนาะมันมีหน่อยๆนึงบักขามก็ได้ขามเปียกก็เลยประหยัด อ่ะ ใส่ลงไป มันสิเป็นประมาณนี้ เห็นไหมต้มไก่ นี่ เดือดพุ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 ด เห็นไหมเดือดพุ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 ดแล้วล่ะเฮาอ่ะ คนมันแน่จักหน่อย ใส่บักขามเปียกลงไปแล้วค่ะมันบ่เปรี้ยวเฮาก็ใส่น้ำบักนาวเติมลงไปอีกเนาะ เกลือก็ใส่ลงไปแล้ว ต้ม มันน่ะบักขามเปียก ก้อนโคโลอยู่นี่เห็นบ่ อ๋อเบิ่งกันแบบใกล้ชิดกันเลยมื้อนี้ วิธีเฮ็ดครัวบ้านๆสไตล์คนเมืองนอก มันสิเป็นประมาณนี้อารมณ์จังซี่ นี่ เดือดพุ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 ดต้มไปเรื่อยๆให้มันอันนี้จักหน่อยเฮาจังสิปรุงรสเนาะ มื้อนี้สิกินไก่สิกินต้มไก่ใส่กับ ตำบักหุ่งมื้อนี้ตำบักหุ่งปลอมหั่นล่ะ ตำบักหุ่งปลอมกิน ต้มน้ำเดือดพุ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 ดเหมือนเขาสิ เกลือก็ใส่ลงไปแล้วเนาะเขาสิเติมน้ำปลา นี่แหละเติมน้ำปลาครับ ผงชูรสก็มีหยังเห็นบ่ล่ะ อันบ่เปรี้ยวใส่น้ำมะนาวลงไปอีกอันบ่เปรี้ยว ผงชูรส นี่ผงชูรสใส่ลงไปเลย นัวล้ำลึก มันร้อนเดือดพุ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 ดเลยบัดนี้ น้ำมะนาวใส่ลงไปอีกจักหน่อยก็ได้ นี่น้ำมะนาวถ้าเฮาอยากมันบ่เปรี้ยวเติมลงไป บ่เป็นหยังดอกผู้จัดการบ้านมักกินเปรี้ยวอยู่แล้วนะ เพิ่นสิไปเอาหอมหัวใหญ่มาฝานใส่เนาะ นี่เขาก็ได้ผักอันนี้มาใส่ ตระกูลหัวไชเท้า รสชาติใกล้เคียงเหมือนกันเลยหัวไชเท้า ผู้จัดการบ้านสิใส่เพิ่มความหวานน่ะเนาะใส่ลงไป แฟนเราซื้อมาให้ ผักตระกูลหวานตัวเนี่ย กินออกประมาณเหมือนหัวไชเท้าแหละแต่มันสิหวานกว่าหัวไชเท้าสองเท่าเลย ผักอันนี้นี่ออกหวาน เอามาตำกินก็สิเป็นตาแซ่บอยู่รสชาติเหมือนแครอทว่ะ เป็นจั่งใด แต่บ้านสิใส่หอม ฝรั่งลงไป เพิ่มสีสัน อันนี้ก็ตระกูลอันนี้ผักอันนี้ก็หวานคือกันเด้นี่ ออกข้นหวานหวาน แต่ถ้ากินดิบๆมันหึ่นหึ่นขึ้นหูดังคือหอมมันล่ะ หึ่นหึ่นจั่งซั้นล่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรากิน อันนี้มันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ออกหึ่นหึ่น สักหน่อย ต้มเดือดๆต้มใส่อันนี้ล่ะให้มันเปื่อย ใบมันนี่ผู้จัดการบ้านมักกินหอมอันนี้ มันคือใบกระเทียมนี่แหละ เบิ่งอย่างนึงก็คือใบกระเทียมแต่มึงก็หอมต้นหอมหั่นล่ะ หอมฝรั่งน่ะเนาะ แต่ว่าถ้าต้มสุกๆแล้วออกโคตรหวานๆมันสิหวาน แต่ถ้ากินดีๆมันสิออกขึ้นๆ ขึ้นๆนี่แหมมันกินแห้งๆนี่แหม ใส่ลงไป มีผักหยังก็ใส่ลงไปซดน้ำมันร้อนเนาะมื้อนี้เน้นน้ำหลายๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าผู้จัดการบ้านมักซดน้ำ นี่เลยเห็นบ่ เดือดพุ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 ดต้มไปเฮาจังสิมาชิมบาดนี้ กะว่าไก่สุกจักหน่อยก่อน ขามก็บ่ทันได้เปื่อยขามกำลังสิเปื่อย เปรี้ยวๆนี่ซดน้ำโอ้แซ่บขนาดนี้ว่ะ นี่ล่ะครัวบ้านๆสไตล์คนเมืองนอก การอยู่กินก็เป็นจั่งซี้นี่ล่ะก็คือบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ คนเมืองนอกก็บ่ได้กินเลิศหรูอิหยังดอกถามว่ามักบ่บ่มักดอกจั่งซั้นต่อให้ได้กินน่ะเฮากินอาหารบ้านเฮาแซ่บกว่า เป็นคนง่ายๆ เว้าก็เว้าเด้อไผมาอยู่มีครอบมีครัวอยู่นี่นะบอกเลย 80% กินอาหารบ้านเฮาอีก20อาจสิมักอาหารทางโซนฝรั่ง บอกเลย 100% น่ะนะ เรื่องในหันผู้จัดการบ้านก็มักนี่แหล้วอาหารเจ้าของนี่แหละ อาหารบ้านเฮา แซ่บกว่า ถูกปากเฮาพร้อม ต้มไปเปื่อยจักหน่อยให้ผักมันเข้ากันจักหน่อยก่อน เห็นบ่ เดือดพุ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 ด เอาสิชิมรสเบิ่งบาดตานี้ เหลือหยังก็จังสิเติมลงไป เปรี้ยวได้แล้วนัวได้แล้วขาดเกลือเกลือกับน้ำปลา ใส่ปลาแดกจักหน่อยกันดอกจักหน่อยว่ากันดอก เดี๋ยวปลาแดกใส่จักหน่อยก่อน พริกป่นจักหน่อยสินะ ใส่ปลาแดกจักหน่อยเนี่ย มันมีกลิ่นอันนี้จักหน่อยเนี่ยนะ เดือดพุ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 ด นี่ละอาหาร ครัวง่ายๆสไตล์คนเมืองนอก เกลือน้ำปลาได้แล้วเนาะชิมเบิ่งอีกรอบนึงเด้อ ต้มจนมันเปื่อยพุ่นละจังเอามานี่ เปรี้ยวได้แล้ว เพิ่มสีสันใส่บักพริกลงไปนะ เพิ่มสีสันมัน ต้มไปเปื่อยสดน้ำบัดนี้เนาะไก่ต้มไก่ เอาบ่มีใบบักขามอ่อนเนาะก็ใส่บักขามเปียกนี่แหละใส่แทนกันได้ แซ่บคือกัน ดัดแปลงเอา แซ่บแล้วบาดนี้ นี่ละ ต้มไก่ สไตล์ครัวบ้านๆเนาะ ครัวบ้านๆสไตล์คนเมืองนอก นี่ละต้มไก่ ต้มส้มไก่ ไอ้คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าอาหารง่ายๆอาหารดัดแปลงเนาะ สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผู้จัดการบ้านเด้อเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าสวัสดีจ้า